สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า ใครที่จะเข้ามาอุปถัมภ์เกื้อกูลเกื้อหนุนคุณนะคะ จริงๆหัวข้อแบบนี้ตังกวาอยากทำอีก อยากทำในลักษณะเป็น Pick a Card จะได้มีหลายๆพลังงานให้เลือกนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากให้ดูแบบเต็มอิ่มก็เลย ทำเป็น Collective คลิปนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ จะได้ดูได้เยอะหน่อย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนสะดวกก็เดี๋ยวจะค่อยมาทำเป็นคลิปยาวที่เป็น Pick a Card ละกันเนาะ อ่ะมาดูกันค่ะ อ่ะเริ่มแรกตังกวาว่าอันนี้อาจจะเป็น พลังงานของคุณ ในอดีต นะ หรือบางคนอาจจะปัจจุบันมีเรื่องเอ่อกังวลใจอยู่ อาจจะค่อนข้างแบบไม่ได้ไปปรึกษาอะไรใคร เครียดก็ดูแลตัวเองร้องไห้กับตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ อืม อ่ะแล้วยังไงต่อเอ่ย <laughs> เอ๊ะ ชัดเจนจะมีคนมาสนับสนุนเกื้อกูลคุณจริงๆ แล้วเข้ามาด้วยความรักเป็นคนที่ อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะ เดี๋ยวธาตุมาสรุปกันอีกทีหนึ่งเนาะ เขาจะเข้ามาให้ความรักแล้วก็จะทำให้ชีวิตคุณสมดุลขึ้นด้วยนะ อันนี้อาจจะไม่ได้มาในเชิงของคนรักอย่างเดียวนะ อาจจะมาในเชิงของเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ ณ ตอนนี้เห็นเป็นพลังงานของคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันค่ะ เป็นพลังงานของคนรุ่นราวคราวเดียวกันที่ นอกจากจะถือถ้วยมาแล้วอะถือเหรียญมาให้คุณด้วย เออ เขารักคุณจริงๆ แล้วเขาอยากจะ มา support คุณ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เอ่อ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆอ่ะ อาจจะเป็นคนที่ยัง ไม่ได้แบบรู้จักอะไรกันมากมายมาก่อน แต่เขาอยากเข้ามาทำความรู้จักคุณ เอ่อ แล้วเขามาดีมากเลยอ่ะ พลังงานเขาดีมากเลยอะค่ะ มัน มัน มันเริ่มต้นมันมีแค่ ในอดีตของเราอะหรือณปัจจุบันของใครบางคนที่ที่มีเรื่องเครียดทุกข์ใจอยู่อะแต่ต่อไปเดี๋ยวคุณจะมีมี partner มีเพื่อนคู่คิดมีคนสนับสนุนคุณแล้วอะ อันนี้เรียงกับไพ่ใบบนเนาะ เอ่อ ที่ผ่านมาคุณค่อนข้างอยู่ตัวคนเดียวเยอะ เวลามีปัญหาก็คิดเองคนเดียวเยอะ นะคะ เห็นไหม จะคิดเองทำเอง เข้าทางธรรม พัฒนาตัวเอง บางคนอาจจะไปวัดไปโบสถ์ไปอะไรแบบเนี้ย ฟังธรรมอะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยแต่คนที่เขาจะมาเนี่ย เขาจะมาในแนวของความชัดเจน เขาจะมาในแนวของคนที่แบบ เนี่ยขี่ม้าขาวมาหาคุณ จะชัดเจน จะชัดเจนตรงประเด็น จริงๆตอนนี้ ขึ้นมาสามธาตุแล้วนะ อืม เดี๋ยวดูเพิ่มเติมก่อนนะคะ คุณจะสมดุลขึ้นนะ แล้วคุณจะได้ออกจากปัญหา ความดราม่า ตอนนี้เหมือนกับคุณต้องเปิดใจมากขึ้นด้วย ถ้าคุณยังมองถ้วยเก่าที่มันตกไป เอ่อ น้ำมันออกไปหมดแล้วอะ มันจริงๆมันมีถ้วยอยู่ แต่คุณหันหลังให้ แล้วเป็นถ้วยที่ตั้ง ในนี้ก็คือยัง ยังสมบูรณ์อยู่อะเนาะ อาจจะเป็น แนวเข้ามามอบทั้งความรัก แล้วก็ อยากมาเริ่มความสัมพันธ์ แล้วก็ จะ support เรื่องการเงินด้วย แต่ในบางกรณีถ้าเกิดคุณมีคนรักอยู่แล้วก็อาจจะมาในในเชิงของกัลยาณมิตรนะคะ <laughs> แต่ขอโทษนะ แต่ว่ารู้สึกว่าค่อนข้างมาในเชิงของคนคนรัก อยากอยากมาสานสัมพันธ์ในเชิงของคนรัก แต่แต่เขาจะทำให้มันถูกทำนองคองธรรมนะ คือถ้าเกิดว่าคุณมีคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือแต่งงานแล้วโดยเฉพาะแบบ อืม ตกลงปรงใจแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับใครแล้วอะ เอิ่ม เขาก็จะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดี เพราะเขาเป็นคนที่มีศีลมีธรรมสูงอะ แล้ว เอ่อ แต่ถ้าเกิดว่า เอิ่ม คุณ อยู่ในความสัมพันธ์กับใครบางคนที่กำลังจะ จะจบลงหรืออะไรอย่างเงี้ย คนเนี้ยจริงๆตั้งใจเข้ามาจริงจังกับคุณ แล้วก็อยากที่จะ ทำให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรม หมายถึงว่า ถ้าเป็นได้ก็แต่งงานใช้ชีวิตร่วมกัน อ้าว ตกลงมันค่อนข้างไปในทางของการเข้ามาทั้งเกื้อกูล แล้วก็อยากจะมาเป็นคนรักด้วยนั่นแหละ เนาะ อ่ะขออีกสักสองใบสุดท้าย <laughs> แม่หมอจะจะให้พูดยังไงอ่ะ ก็ไพ่มาแบบนี้จริงๆนะคะ เป็นเรื่องของโชคชะตา เป็นเอ่อบุญบุญกรรมทำแต่ง เรียกว่าเป็นบุญสัมพันธ์ เพราะว่าเขามาเวดีหมดเลย งั้นต้องเรียกว่าเป็นบุญสัมพันธ์ เอ่อ ถ้าในแนวคนรักก็เป็นคู่บุญ คู่บารมี คู่สร้าง คู่สม คู่เสริมอะนะ คู่เกื้อหนุน นะคะ อ่ะขอใบอีกใบหนึ่ง เป็นคนที่มี passion กับคุณ เป็นคนมีของด้วยนะ เห็นไหมมีแมว มีแมวติดตัวมา เป็นคนที่แบบมีความหวังกับคุณมากๆนะคะ อยากจะมาเริ่มความสัมพันธ์ มี passion กับคุณหลงเสน่ห์ โอ้ยมีหลงเสน่ห์ด้วยอ่ะ เออ แต่ก็มันก็เป็นประมาณนั้นจริงๆ ถ้าเกิดลัคนาราศีอะไรก็ได้ เพราะว่าขึ้นครบหมดนะคะ ดินน้ำลมไฟ อืม เอ่อ ธาตุที่เด่นหน่อยก็จะเป็นธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก แต่นอกนั้นก็คือจริงๆได้หมดทุกราศี ลัคนาราศี อ่ะ โอเค แตงกวาขอเปิดเพิ่มนิดนึง อืม ขอมาที่สำรับนี้ มาดูจริงๆเป็น เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่แตงกวาชอบ ชอบใช้สำรับเนี้ย ดูลักษณะคนด้วย มาดูลักษณะกันนะ ผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะมีความเป็นคนต่างชาติได้นะ ดูสีดูสีผม สีตานะคะ เป็นคนหน้าตาดี สวยหล่อ เป็นคนมีปัญญา เป็นคนฉลาด มีปัญญาในตัวเอง Lady Venus ก็คือเทพีวีนัสอะ หรืออีก อีกชื่อหนึ่งก็คือ เอ่อ เทพแอฟโรไดต์ เป็นเทพแห่งความรัก ชัดเจน เพราะงั้นต้องการมาสานสัมพันธ์ความรักด้วย เกื้อ เกื้อกูลด้วย เปย์ด้วย <laughs> ทุกอย่างนะคะ ก็คือจะมา support เอ่อ download and understanding เขาจะเป็นคนที่แบบรับ รับฟังคุณ ดาวน์โหลดข้อมูลจากคุณอะ รับฟังคุณ หรือว่า เออ คือแบ่งปันทุกสุขซึ่งกันและกันอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะเข้าใจคุณมากๆ รวมถึงเขาจะมา support คุณในเรื่องของการต่อยอดบางอย่าง อะไรที่แบบเขาเก่งกว่าคุณ เขาอาจจะมา support คุณได้ คุณเก่งกว่าเขา คุณก็ support เขาได้ มันจะมีการดาวน์โหลดอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะ อืม เออ เขาบอกว่าความจริงอ่ะกำลังจะถูกเปิดเผยแล้วนะ เออ แสดงว่ามี มีใครบางคนที่จะเข้ามา แล้วก็น่าจะมาบอกความในใจด้วยว่าเขารู้สึกดีกับคุณอะไรแบบนี้นะคะ ปัญญาที่ลึกซึ้งขึ้นอ่ะ มันกำลังจะเปิดเผยแก่คุณแล้ว ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่มาจาก เอ่อ เบื้องบนจากสวงสวรรค์นะคะ อืม มันมีการคอนเน็กกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ อืม ประมาณนั้นนะคะ เอ่อ ขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะ เขาเป็นคนที่มีเขาแคร์คุณใส่ใจคุณมากๆ แล้วมี compassion ตังว่าเป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีเป็นคู่แบบ soulmate อะไรแบบนี้ได้จริงๆนะ หลายคนอาจจะแบบเป็นลูกศิษย์ลูกหาเจ้าแม่กวนอิมได้นะ หรือแบบเอ่อ สายคลีนอะเป็นเป็นเป็นคนมีเมตตาสูงนะเอ่ออาจจะแบบทานวีแกนทานมังสวิรัติอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะส่วนตัวตอนตอนนี้แตงกวาก็ทานมังสวิรัติอยู่เหมือนกัน <laughs> นะก็ แล้วก็ เขาก็จะจะเลือกดำเนินชีวิตทุกอย่างอ่ะด้วยความรักแล้วก็ความถูกต้องแล้วก็จะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นเสมอนะคะเออก็เป็นประมาณนี้นะคะก็ถ้าเกิดท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะบำบัดโคชชิ่งก็แอดมาที่แอดบ้านอิ่มสุภกะได้เลยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย